เบสท์รักษ์วนีย์เผยเหตุผลซื้อรถหรู แปด ล้านให้ผู้ชายนั่ง เรียกได้ว่าชีวิตหลังโสดของสาวเบสท์รักษ์วนีย์แฮปปี้สุดๆ ที่ล่าสุดสาวเบสนั้นได้ตัดสินใจถอยรถหรูราคา เจ็ด หลัก ออกมาขับสวยๆ จนกลายเป็นที่ฮือฮาในหมู่แฟนๆ บนโลกโซเชียล พร้อมกับออกปากชมว่าโสดใจดี มีรถสปอร์ตแถมยังเป็นสายเปย์ล่าสุดสาวเบสได้ออกมาให้สัมภาษณ์เรื่องที่มาที่ไปเกี่ยวกับรถหรู รวมทั้งอัปเดตสถานะหัวใจว่าตอนนี้มีใครเข้ามาดูแลหัวใจแล้วหรือยัง ซึ่งสาวเบสกล่าวว่าเพิ่งซื้อรถค่ะ มีอยู่คันเดียว ถามว่าตัดสินใจนานไหม หนูดูเป็นปีเลยค่ะ เพราะราคามันแพง แปด ล้านบาท ก็เลยต้องดูให้ละเอียด เรียกได้ว่าคิดหนักเลยล่ะ คือสำหรับหนูมันก็แพงอยู่ รถคันนี้ไม่รับผู้หญิงนะ รับผู้ชาย รับผู้ชายจริงๆ ตั้งใจซื้อมาเพื่อรับผู้ชาย ส่วนผู้หญิงก็คือให้แม่นั่งได้แค่คนเดียว ใครที่โสดหล่อหน้าตาดีมานั่งรถหนูไหมคะ ก่อนที่นักข่าวนั้นจะถามเรื่องหัวใจของสาวเบสอีกว่าสถานะหัวใจตอนนี้เป็นอย่างไร สาวเบสจึงได้ตอบว่าไม่มีอะไรค่ะ ถ้ามีก็คงได้เห็นแล้ว โสดเนาะ แล้วตอนนี้หนูอายุ ยี่สิบสาม แล้วหนูก็รู้สึกว่าหนูขอทำงานก่อนดีกว่า เพราะถ้าหนูคลั่งรักหนูก็จะไม่ทำงานอีก ถามว่าประสบการณ์ที่ผ่านมามีส่วนด้วยไหมก็มีนะคะ เพราะกระแสดราม่าค่อนข้างหนัก ดังนั้นต้องคิดเยอะๆ ซึ่งสรุปว่าโสดไหมนั้นสาวเบสก็ตอบยืนยันอีกครั้งว่าโสดโสดสนิทมากๆยังโสดไปอีกนานๆ เพราะมีโปรเจกต์เยอะ โสดใจดี มีรถสปอร์ต และเป็นสายเปย์ด้วย ส่วนตัวไม่ได้ชอบคนรวย เพราะชอบเปย์นั่นเอง